แขกผู้มีเกียรติทุกท่านจะได้รู้ว่าหมดแล้วจริงๆนะ เอ๊ะตอนแรกเหมือนจะง่ายฟังตอนแรกเหมือนจะง่ายไปไปมาทำไมดูยาก นะคะอ่ะตอนนี้ เดี๋ยวทีมงานจากโรบินสันไลฟ์สไตล์101จะช่วยกันดู 5 ท่านแรกค่ะที่ทานทุเรียนหมดก่อน เกลี้ยงเม็ดก่อนเกลี้ยงจากปากก่อน5ท่านแรกจะเป็นผู้ผ่านเข้ารอบต่อไปค่ะ จ่อน้ำไปแล้วใช่ไหมคะ อ่ะใครจะไลฟ์สดเซตระบบให้พร้อม
อายคน
<laughs> แล้วเราก็อยู่แถวหน้าซะด้วย
<laughs>
ไม่ต้องห่วงนะคะ เหตุการณ์ทุกเหตุการณ์ต่อจากนี้
โดนบันทึกไว้แล้ว
ภาพทุกภาพวิดีโอทุกช็อต ชัดเจนแน่นอนค่ะ ทุกท่านผู้เข้าแข่งขันด้านบนเวทีพร้อมไหมคะย้ำอีกครั้งทุเรียนขนาดไม่เท่ากันแต่น้ำหนักเท่ากันแน่นอน มวลของทุเรียนจะไม่เท่ากันนะคะ
มันใหญ่มาก
<laughs> ใหญ่อยู่นะใช่ไหม
ใหญ่อะ
เฮ้ยข้างในเม็ดอาจจะใหญ่ก็ได้บางลูกเล็กๆเม็ดก็อาจจะเล็กก็ได้นะลุ้นเอา
อา
อ่ะผู้เข้าแข่งขันทั้ง10ท่านค่ะ เอามือลงจากโต๊ะค่ะ
โอ้
เพลงยายแรมซะด้วยคึกคักจังเลย ถ้าพร้อมแล้ว นานาจะนับถอยหลังจาก3นะคะถึง1เมื่อไหร่ทานได้เลยเอามือลงจากโต๊ะค่ะ3 2 1เริ่มค่ะเร็วเร็วเน้นเร็วเน้นเร็ว ดูช่วยกันนะคะทีมโรบินสันดูช่วยกัน ดูช่วยกัน ใครหมดก่อนยกมือเลยยกมือยกมือ1 2แอด้วยแอ
อา
แห่ด้วย อีกหนึ่งท่านอีกหนึ่งท่าน ตอนนี้เราได้4แห่5ครบค่ะ ท่านที่1ท่านที่2ท่านที่3ท่านที่4ท่านที่5ค่ะ ปรบมือ ขอเสียงปรบมือให้กับ 5 ท่านที่ผ่านเข้าสู่รอบชิงค่ะ และขอเสียงปรบมือให้กับ 5 ท่านที่ไม่ได้ผ่านเข้ารอบต่อไปนะคะ วันนี้ เราไม่ได้เข้ารอบ เราได้เข้าร่วมแล้วได้สร้างตำนานร่วมกันนะคะ เป็นยังไงทุเรียนอร่อยไหมคะ
อร่อย
อันนี้
เอาอีก
คือไม่หมดแล้วคะ
ไม่ <laughs>
เหลือกลับไปทานเหรอคะ พยายามแล้ว ทุกท่านบอกพยายามแล้ว โอ้โห อันนี้ช้าไปประมาณ 0.2 วินาทีนะคะ ด้านหลังเป็นยังไงบ้างคะ ด้านหลังนิ่งสตันไปแล้วตอนนี้นะคะอ่ะ5ท่านนะคะที่ผ่านเข้ารอบสุดท้ายนะคะ เดี๋ยวเรายืนขึ้นได้เลยค่ะแล้วเดี๋ยวเราจะขยับมาโต๊ะด้านหน้านะคะ ขอเสียงปรบมือให้กับ5ท่านที่ไม่ได้ผ่านเข้ารอบต่อไปด้วยนะคะ แต่วันนี้เราได้รับทานทุเรียนนะคะ อร่อยแน่นอน คุ้มแล้วค่ะ
โอ้ มันออกไปทางนี้โพดวะ
ณตอนนี้นะคะเราจะ
สิห่าวเลยทุเรียน
ได้เห็น skill
อ้าปากไม่ทันเขาอย่างหน้าปากทันเขาหรือทันเขาแล้ว
ในการรับประทานทุเรียน
แต่ว่ากินไปเละเพราะว่ามันนิ่มเละโพด
ของเพื่อนผู้ร่วมแข่งขันไปแล้ว
อ้าปากไม่ทันเขาอะ
มันหนีบโพดมันนิ่มโพด
เราได้รู้ skill ของเขาแล้วว่า
มันไม่เรียนเลยใช่ไหม
อืม
คู่แข่งของเราเนี่ยมีทักษะในการทานที่เร็วประมาณไหน
ทุเรียนมันบ่เนี่ยเนื้อมันเละ ที่ผมเลยบีออกเละนะโอ้บ่เลยอะวางเลยบ่ได้กรอบเบิ่งหน้ามัน
นะคะ แน่นอนค่ะ รอบต่อไปเนี่ยคือรอบชิง นะคะ ใหญ่ โอ้ใหญ่กว่า
เข้ามาจากร้านไหน
ร้าน
รอบแรกอ่ะใหญ่แล้ว
มันบ่ได้กรอบนุ่มแล้ว ทุเรียนเละ
รอบนี้ ใหญ่มาก
ถ้ากรอบนุ่มเรียกกันได้เลย
กำปั้นหนึ่งอะ กำปั้นหนึ่งอะ
ดูมุมนี้ดีกว่า
หวังใจจริงๆนะคะวันนี้
โทษนะครับ
นี่คือวันนี้เราแข่งทานทุเรียนเฉยๆเป็นกำลังใจให้ผู้เข้าแข่งขันที่จะแข่งทานข้าวเหนียวทุเรียนในวันพรุ่งนี้ด้วย พรุ่งนี้ข้าวเหนียวทุเรียนค่ะ ทุเรียนก็จะพูใหญ่ประมาณนี้มีข้าวเหนียวอีกมีกะทิอีกนะคะตัดกำลังกันไปอีก
ตกรอบแรกครับ
อ่ะเดี๋ยวเราให้เตรียมตัวกัน ใส่ถุงมือพร้อม เดี๋ยวให้เวลาในการเพ่งเล็งน้องทุเรียนด้านหน้าเรานิดนึง ว่าเราจะ เริ่มจากตรงไหนก่อนดี เราจะอ้าปากเอาแนวขวางเข้าครั้งเดียวเลยไหม หรือ เราจะกัดทีละครึ่งไหมหรือเราจะ เหมือนเราทานเงา เอาเข้าไปทั้งลูก ทำการแกะทุกอย่างแล้วก็เอาเม็ดออกมา วิธี ไม่ได้ฟังดูง่ายสักอันเลย
เพื่อนพี่อีกคนนึงผู้ชายด้วย
รอบนี้ขอเม็ดเอง
มัน
อันนี้แฟน
เออเห็นแล้ว
อธิษฐานเอาเด้อนะ
มันไม่ใช่เนื้อกรอบอะดิมันเนื้อออกนิ่ม
อยากเป็นป่ะ
เอา
ผมอืม
ทุเรียนนะคะ
ก็เลยไม่นี่เลย
เป็นทุเรียน
นี่คือทุเรียนจากร้านเจยุ
จะเอาไว้จะอะไร
เม็ดเล็กมาก บอกเลยเม็ดเล็กจริงๆแล้วเนื้อ
เออเบอร์แขก
แน่นมากด้วย เอาละค่ะ
เป็นไงเวียนหัวมือเนี่ย
หืม
เราวางจานในองศาที่วางมาแล้วใช่ไหมคะ
เออ กินได้สองคำออกเลย
ไม่มีอาการแบบเวียนหัวแบบเมื่อ
ไม่ไม่ได้ขนาดนั้น
เอามาว่ะ
พร้อมไหมคะทุกคน
เดี๋ยวนั่งดูกัน
รอบนี้เราหาผู้ชนะ หนึ่งเดียวเท่านั้น หนึ่งเดียวเท่านั้น ประกวดอย่างอื่นเขายังมีมงมีรองหนึ่งรองสองเนาะอันนี้เอามงเดียวนะคะคนมงจะมีแค่หนึ่งเท่านั้น ถ้าช่วงนี้พร้อมแล้วนะคะ สื่อมวลชนทุกท่านด้านหน้าเวทีหยิบกล้องของคุณมาให้พร้อม เก็บภาพเผื่อด้วยนะคะ เพราะว่าวินาทีต่อจากนี้ค่ะ กติกายังคงเหมือนเดิม มีข้อเดียวเท่านั้นคือให้หมดเร็วที่สุด ใครหมดก่อน เนื้อเหลืองหมดจากเม็ดแล้วหมดจากปากแล้วเรียบร้อยยกมือขึ้นพร้อมกับ ให้ดูด้วยทำเสียงนี้ได้ไหม ด้วย นะคะ จะได้ให้ทุกท่านเป็นสักขีพยานร่วมกันนะคะว่าหมดแล้วจริงๆวางมือไว้บนตักค่ะ
อันนี้อ้าของจริง
ยืดอกอยู่ดีๆบุคลิกภาพดีขึ้นมาเลยนะคะ สูดหายใจเข้าลึกๆพร้อมแล้วเราจะนับถอยหลังจาก199นานไปนะคะพร้อมแล้วเราจะนับถอยหลังจาก เอาหมดเร็วที่สุดนะพร้อมแล้วอย่าลืมยกมือพร้อมกับแห่ด้วยนะคะส่งกลิ่นทุเรียนออกมาให้ทุกท่านได้รับกลิ่นร่วมกัน 3 2 1 ไปค่ะ เอาเร็ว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  หมดไหมหมดจริงไหมหมดจริงไหม ได้ไหมคะโรบินสันได้ไหม ได้นะ พี่ผู้ชายนะ อันนี้ยังไม่หมดเหลื ออยู่จมูกน้อยหนึ่ง
ครับ
คุณคะ เขากินทุเรียน ทุเรียน
อ้าวกินเร็วเหรอ
อ่ะโชว์เม็ดทุเรียนหน่อย
เสื้อดำไหม
ไม่หนูรู้สึกว่ายังไงมันหนูรู้สึกว่ามันไม่เท่ากัน
อันนี้เรียกว่า
แม่น
ของเหียนใหญ่กว่าเพื่อน
อันนี้เขาเรียกเม็ดทุเรียนเหรอคะ
ใช่
ใช่ไหมของพี่กวางใหญ่กว่าเพื่อนแล้วของ
เออ ด้านหลังอ้ายน้อยเดียวเอง
เจยู อันนี้เม็ดทุเรียนเหรอ
เออ แต่ของข้างๆหนูชิ้นนิดเดียวเอง
อืม
ที่หนูเท่านี้
เมื่อกี้
ไม่เห็นเท่านี้
พูเท่ากับปั้น
เออเห็นปุ๊บตกใจเลย <chuckles>
ใหญ่กว่าเพื่อนอ่ะหนูมองว่ากูเล็กกูใหญ่กว่าเพื่อน
อ๋อก็เลยเหมือน บีเครื่องออกบ่ได้
นะคะ อันนี้
บีเครื่องได้หน่อยหนึ่งเหมือนจะกรีดแต่บ่ได้กรีดเนื้อไหม
ยังเหลืออยู่อันนี้หมดแล้ว
แล้วก็ของเหียนตัวของเหียนแม่งตัวของกวางใหญ่
เห็นพร้อมกันไหมคะและผู้ชนะ
อืม ก็เลยบ่กินเบิดเลย
การแข่งขันทานทุเรียนในวันนี้ได้แก่พี่อะไรคะ
มากินแล้วก็นั่งกินเล่นได้แบบนั้น
ได้แก่คุณพี่โอ๊ตค่ะขอเสียงปรบมือค่ะ
อันนี้คือได้เลยแต่เงิน4,000เลยมาตอบ
ยังไม่หายใจเลยพี่โอ๊ตกินหมดแล้ว
แต่ละหมื่นแต่ละหมื่นแล้วมันมือสุดท้ายมันยังอันนี้
อ้าวบ่
อ่ะนะคะและขอเสียงปรบมือให้กับผู้เข้าแข่งขันทั้ง4ท่านด้วยค่ะ
ขนาดได้เงิน4,000เลย
สุดยอดมากๆนะคะ
อ้าวได้แล้วนะ คนนี้ได้4,000อ้าวคือง่ายแท้
วันนี้เราได้ทานทุเรียนเจยุ
<chuckles>
กันแบบจุกๆ
ก็เมื่อกี้หนูเกือบเลยอีกเขายังว่า0.2 อ้าปากไม่ทันเขา
อืม บ่
สุดยอดเลยเดี๋ยวต่อไปนะคะเราจะมามอบรางวัลให้กับพี่โอ๊ตนะคะผู้ชนะของเรา
ได้ 4,000 <laughs> ตาหนึ่งค่ะ